ดงธรรมะเรื่องอนิจจากถาคือความไม่เที่ยง ใดๆในโลกล้วนอนิจจัง จะแสดงยังไงให้คนเข้าจิตเข้าใจเรื่องความไม่เที่ยง ท่านก็เลยจัดนิทรรศการให้แผ่นดินมาไหวที่เชียงราย หกจุดสาม ริกเตอร์ และกลัวเราจะไม่เข้าใจท่านก็จัด after shock ซ้ำอีกพันกว่าครั้ง เรามีกัน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดไม่มีจังหวัดไหนได้รับเกียรตินี้ นี่น่าภูมิใจยิ่ง อาตมาคุยกับอาจารย์เฉลิมชัยตลอด ว่ามันเป็นเรื่องน่ายินดี ที่ทำให้พี่น้องเราชาวเชียงรายรักกัน ใกล้ชิดกันและหันหน้าเข้าหากันทุกภาคส่วน ดังนั้นวันนี้ในนามของ อาตมาภาพคือผู้ร่วมก่อตั้งกองทุนช่วยเหลือผู้ประสบภัยจังหวัดเชียงราย ตลอดจนถึง ในนามของแขกผู้ใหญ่มีท่านผู้ว่าเป็นต้นเป็นประธานและพี่น้องเราชาวจังหวัดเชียงรายทุกท่านทุกคน อาตมาภาพขอกล่าวคำว่ายินดีต้อนรับทุกท่านทุกคนเข้าสู่มณฑลพิธีอันทรงความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งนี้พร้อมกันนั้นขออนุโมทนาสาธุการ ทุกภาคส่วน ที่ร่วมกันสร้างสรรค์จรรโลงให้งานนี้ ออกมาสวยสดงดงามทรงความศักดิ์สิทธิ์วิจิตรการตาและมีความอลังการ แสดงถึงความรุ่มรวยทางจิตวิญญาณและอัครฐานทางศิลปะของจังหวัดเชียงราย ซึ่งต่อให้แผ่นดินไหวอีกกี่ครั้งผืนแผ่นดินอันเป็นที่รักของเรา ก็จะยังคงเป็นเมืองที่มีเสน่ห์อยู่ตลอดไป เพราะเชียงรายนั้นถือกันว่าเป็นมงกุฎของสยามประเทศท่านทั้งหลาย พิธีสืบชะตาหลวงในวันนี้กล่าวอย่างสั้นที่สุดก็มีวัตถุประสงค์เพื่อ บังอบายเบิกฟ้าฝึกฟื้นใจเมือง บังอบายคือปิดบัง สิ่งไม่ดีกาลกินีต่างๆซึ่งเกิดขึ้นในบ้านในเมืองเช่นแผ่นดินไหวเป็นต้น เบิกฟ้าคือเป็นสัญลักษณ์ว่าจากนี้เป็นต้นไปเชียงรายของเราจะก้าวเข้าสู่ยุคทองของความรุ่งโรจน์ในทุกทิศทุกทาง ฝึกฟื้นใจเมืองก็คือฟื้นฟูขวัญและกำลังใจให้พี่น้องเราชาวจังหวัดเชียงราย ให้กลับมามีขวัญกล้า มีกำลังใจที่เข้มแข็ง ลุกขึ้นมาดำรงชีวิตได้อย่างปกติสุขอีกครั้งหนึ่ง บัดนี้อาตมาภาพในนามของคณะทำงานทั้งหมดคือมีท่านอาจารย์เฉลิมชัยท่านอาจารย์นครท่านอาจารย์ดรถวันดัชนีท่านผู้ว่าท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัด ทุกท่านทุกคนจึงขอกล่าวคำว่าขออนุโมทนาสาธุการทุกภาคส่วนที่มาร่วมกันสร้างสรรค์จรรโลงเพื่อฝึกฟื้นใจเมืองให้พี่น้องเราชาวเชียงรายในวันนี้ ขออัญเชิญคุณพระรัตนตรัยได้มารวมกันเป็นตบะเดชะพลวะปัจจัย อำนวยอวยชัยให้ทุกท่านทุกคนอยู่มีชัยไปมีโชคมีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคน เทอญ